แบ่งกันกินกับ ตัวทาก ทุกคนดู แอคโคลา บางอันตัวทากเขาก็จองแล้วนะคะเขาก็ จองโอ้ ดูตรงนี้ดิ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทุกคน อิบ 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 มีเพื่อนมาด้วยเพื่อนพิทักษ์ ดานเต